อันนี้นี่หลัง
นี่หลัง
นี่หลัง
เนื้อที่มีสามหลัง
นี่บริษัทนี้ บริษัทนี้
อันนี้คือที่นี่ใช่ไหม ธนาคารอิสลามแห่งจิตละฮะ
ไม่อยู่ตรง
อาคารเดอะไนน์
เดินนายเบอร์อะไร
บริษัทบริหาร
สาขาปทุมให้หน่อย
ใครพูดอะ
ไอ้18 ล้าน
ครับ
จำนองไปแล้วเอ้ยมัดจำไปแล้ว 500,000เออ
500,000 ครับ
แล้วแม่ก็ยึด
อืม หัวคุดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะซูมเอา ชนก
ตัวมหาพันธนกมันก็โทร
แล้วหลังจากนั้นมาท่านไพศาลติดต่อช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยนะครับว่าบ้านเราเนี้ยเอาโฉนด บ้านนะไปจำนองธนาคารชื่อดังอ่ะแล้วโฉนดมันหายได้ยังไง
ก็เราก็ไปจำนองตามวิธีทางของตามกฎหมายอะนะเอาบ้านผมเนี่ย418 ตารางวา3โฉนด ผมไปจำนองไว้กับธนาคารแห่งหนึ่ง ทีนี้ก็จำนองเสร็จ ก็เราก็อยากจะถ่ายถอน เราก็ขาย แล้วก็เราก็เงินส่วนหนึ่งเราก็จ่ายไปแล้ว พออีกเหลือครบอีก22 ล้านเราจะเอาเงินไปจ่ายปรากฏว่าธนาคาร บอกว่า โฉนดหาย ผมก็ถามไปประชุมเมื่อวาน ประชุมกับทางผู้จัดการฝ่ายกฎหมายทางผู้ช่วยทางหาอะไรของมันน่ะ
ครับ
มันบอกว่า เฮ้ยมันรับโอนหนี้มาจากอิสลามแบงค์มันไม่รู้ว่าโฉนดมีไม่มีมาผมก็บอกเฮ้ย คุณรับมาเนี่ยคุณต้องรับมาทั้งสิทธิและหน้าที่คุณต้องรับมาทั้งโฉนดคุณต้องรับต้นฉบับมา คุณจะปฏิเสธว่าคุณไม่รับมันไม่ได้
ครับ
แล้วผมก็ถามบอกอ้าวแล้วอย่างนี้ให้ผมทำยังไง มันก็บอกว่าผมก็ต้องไปขอออกใบแทน ผมบอกเฮ้ยแล้วออกใบแทนความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำยังไงหนึ่งความเสียหายหนึ่ง คนซื้อเขาต้องปรับผม2 เท่า 3 เท่า ตามสัญญา สอง คนซื้อเขาไปหากู้แบงค์ไว้เพื่อจะมาจำนองบ้านหลังเนี้ย เขาจำนองไม่ได้เขาต้องยกเลิกแบงค์ แล้วเขาก็ต้องไปหาแบงค์ใหม่ แล้วใครจะรับผิดชอบ สามออกใบแทนผมบอกว่าผมจะไปขอออกใบแทนให้คุณก็บอกว่าคุณจะให้ลูกน้องคุณไปออกใบแทน สี่ ลูกสาวผม เอาเงินไปวางมัดจำบ้าน500,000เพื่อจะขายหลังนี้แล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายบ้านหลังนู้น ปรากฏว่า ถึงกำหนดบ้านหลังนี้โอนไม่ได้หลังนู้นที่ประจำไว้เขาก็ต้องยึดเงินผม อันเนี้ยความเสียหายแบบหยาบๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แล้วเห็นว่ามีการบ้านหลังนี้มีการขายผ่านนายหน้าด้วยต้องเสียค่านายหน้า
ค่านายหน้าอีกล้านกว่าบาท 3% ผมต้องเสียค่านายหน้าฟักเงินในกระเป๋าผมเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดของนายหน้าเขา ฟักเงินในกระเป๋าผมเนี่ยจ่ายค่านายหน้าไปอีกล้านกับ50,000หรือเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ครับตอนนี้สิ่งที่เป็นคำตอบจากธนาคารที่เราไปจำนองไว้เนี่ย มันมีความรู้สึกยังไงกับคุณไพศาลบ้างครับที่ได้รับคำตอบกลับมา
ก็มีความรู้สึกว่าขอโทษ
อืม
พูดคำเดียว
ขอโทษเดี๋ยวก็จะดำเนินการรีบออกใบแทนอะไรให้ต่ออะไรให้ ผมบอกเฮ้ยอันนั้นน่ะอันนั้นมันเป็นเรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกมึงขอโทษนะแต่ว่า ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
โอนไม่ทัน
มึงจะให้ทำยังไงความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทุกอย่างเนี่ยเอาสมมติว่า คนซื้อเขาไม่เอาผมไม่ซื้อผม ผมจะขายใคร
ครับ
บ้านหลังอย่างนี้ผมจะขายใคร ผมแล้วคนซื้อเนี่ยเขาไม่ได้มาเจตนาว่าจะมาซื้อ ผมไปกราบไปไหว้เขามาว่าให้พี่ช่วยเอาบ้านหลังนี้ไปหน่อย
ครับ
แล้วอยู่ๆปั๊บ เขาก็บอกว่า เฮ้ยโอนไม่ได้
ครับ
คนซื้อเขาก็บอกเจตนาผมยังไง ว่าผมเนี่ยฉ้อโกงเขา ว่ารู้อยู่แล้วบ้านโอนไม่ได้แล้วเอาไปรับเงินมัดจำเขามาไปขายให้เขา
ครับ
แล้วเมื่อวานเนี้ยทำเซ็นหนังสือมอบอำนาจเนี่ยว่าให้ไปออกใบแทนเนี่ยนะ ปรากฏว่าธนาคารเนี่ยแม่งรู้ว่าโฉนดเนี่ยหายตั้งแต่ปี 64
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นเลยนะ
ครับ
มันรู้ว่าโฉนดของเราเนี่ยหายตั้งแต่ปี
แต่ไม่แจ้งเราใช่ไหมครับ
64 แต่ไม่พูดให้เราฟังสักคำหนึ่ง แล้วมาหลอกลวงว่า โอนให้เราได้
กับมูลค่าบ้านแล้วก็เนื้อที่กว่าไร่กันเนี่ยครับมันมีมูลค่าค่อนข้างมาก คุณไพศาลสงสัยไหมครับว่าโฉนดนี้จะถูกนำไปใช้ในทางที่ ผิด
ผมอย่างนี้ผมอินไซต์ ผมเช็คแล้วคนซื้อก็เช็ค มันบอกคนซื้อบอกว่าโฉนดเนี่ยมันมีคนข้างในเราก็ไม่ได้มีข้อมูลนะ
ครับ
คนข้างในเองเนี่ย แม่งเอาไปดำน้ำ
อืม
คือหมายว่าเอาไปค้ำประกันค้ำประกันเข้ามาอะไรต่ออะไรไปเรื่อยไป
ครับ
โถอย่างเงี้ยพี่ดูนะพี่เข้ามานะบ้านผมเนี่ยนะ
ความ
เอาโฉนดไปนะเฮ้ยเอามาค้ำประกันตั้ง20 ล้านพี่จะไม่เอาเหรอ
ถูกต้องครับเพราะมูลค่ามันค่อนข้างมาก
<laughs>
ท้ายสุดนี้อยากฝากอะไรถึงธนาคารที่เราไปจำนองบ้านนี่นะครับที่เขาทำแบบนี้กับเรา
ธนาคารทำแบบนี้ธนาคารเนี่ยต้องรับผิดชอบธนาคารเสียหายผมเราเสียหาย ไม่ใช่ว่าธนาคารรู้แล้วธนาคารไม่บอก ธนาคารอ้ำอึ้งไว้ถ้าธนาคาร เราให้เวลาธนาคารมาเนี่ยเอาเงินไม่มัดจำธนาคารเนี่ย ไปเงินเป็นมัดจำไอแบงค์เนี่ยตั้ง3 เดือนแล้ว แล้วก็คุณรู้ผลตั้งแต่ปี64แล้วว่าโฉนดมันหาย คุณรู้ตั้งแต่ปี64แล้วว่าโฉนดมันหายแต่ทำไมคุณไม่รีบดำเนินการออกใบแทนนะตอนนั้นให้มันเรียบร้อย ออกเนี่ยผมคุยกับผอ.เนี่ยประกาศเมื่อวานเนี่ย30 วันผมก็ได้ใบแทนแล้วคุณก็ไม่เอา
อืม
คุณจะรออะไร
เดี๋ยว